การจราจรฝั่งขาออกถนนพระราม 2 ยังเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะเนื่องจากช่องทางด่วน 3 เลนยังปิดการจราจรจนกว่าจะยกโครงเหล็กออกจากพื้นที่ได้ค่ะ ตลอดทั้งวันนะคะวิศวกรของบริษัทผู้รับเหมาวิศวกรโครงสร้างและเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงรื้อถอนโครงสร้างเหล็กและแผ่นปูนที่พังถล่มลงมาบนถนนพระราม 2 ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งเจ้าหน้าที่วิศวกรยังใช้วิธีรื้อถอนโครงสร้างตามแผนเดิมคือใช้รถเครนขนาด 500 ตันจำนวน 2 คันและรถเครน 200 ตันจำนวน 2 คันดำเนินการยกโครงสร้างที่ติดค้างโดยเฉพาะชิ้นส่วนลอนเชอร์หรือว่าแขนเครนที่พาดอยู่ด้านบนทางยกระดับซึ่งตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่สามารถตัดชิ้นส่วนเครนลงมาได้ 2 ชิ้นค่ะชิ้นล่าสุดเพิ่งนำลงมาสู่พื้นเมื่อเวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมารวม 3 วันเจ้าหน้าที่ตัดชิ้นส่วนเครนได้ 4 ชิ้นทั้งนี้ ขณะที่เจ้าหน้าที่วิศวกรทำงานก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมกับใช้โดรนเก็บภาพมุมสูงโครงสร้างเครนทุกวันเพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงขณะรื้อถอนและหากเคลียร์โครงสร้างเหล็กและแผ่นปูนบนพื้นผิวการจราจรได้ตามแผนก็จะสามารถคืนพื้นผิวการจราจรบนถนนพระราม 2 ได้ค่ะส่วนพื้นผิวการจราจรในช่องทางด่วนฝั่งขาเข้าและขาออกบนถนนพระราม 2 ยังปิดการจราจรจนกว่าเจ้าหน้าที่จะนำซากเครนที่พาดอยู่บนทางยกระดับลงมาได้ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทำให้ผู้สัญจรเส้นทางนี้ต้องใช้ช่องทางคู่ขนานเป็นเส้นทางหลักเป็นเหตุให้การจราจรบริเวณจุดเกิดเหตุทั้งสองฝั่งเคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนโดยเฉพาะเช้าวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์นะคะเบื้องต้นตำรวจแนะนำให้ประชาชนเลี่ยงการใช้ถนนพระราม 2 ออกไปก่อนโดยแนะนำให้ใช้ถนนเพชรเกษมและถนนบรมราชชนนีแทนค่ะ ขณะที่การเก็บกู้ชิ้นส่วนท่อนล่างของนายสราวุธเวชการชาวบ้านที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ยังติดอยู่ใต้ซากคอนกรีตต้องเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าเจ้าหน้าที่วิศวกรจะนำชิ้นส่วนเครนออกจากที่เกิดเหตุได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ